กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพหาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ว่าหมดทุกคน อาคาซาโซ
อาขาซาโยหรือว่า AKHA ZAYO เนาะทุกคน
ก็มื้อนี้ก็มักอยู่กับเราสองคนเนาะอยู่ที่ช่อง AKHA ZAYO พี่น้องก็
คือ แม่แม่น คือมื้อนี้นี่เป็นมื้อพิเศษเนาะทุกคน
คือมีพ่อฮักจาก
แม่น ยูเอสเอ
ยู เอสเอ
เนาะทุกคน
เพิ่นมายามถึงเมืองสิงห์เลยพี่น้อง
ที่ แม่แม่แม่นขาบ่หาบ่แพทย์นี่บ่มายามถือหรอกทุกคน
แม่นเส้นทางคือก็แบบว่าคิดบ่ออกแล้วเพราะว่ามันแบบเป็นทางโค้งทางโค้งนะคนที่มาลบก็อาจสิมายากหน่อยหนึงพี่น้อง
แม่แม่น แม่แม่นคือพาลูกชายจำปาสักสามคนมาเนาะทุกคนสามคน
แม่นเป็นลูก เป็นลูกจากจับปากเซ
แม่แม่น
ไม่จะจะภาษาปากมาจากปากเซพี่น้อง
เออปากเซเนาะทุกคนแขวงจำปาสักเนาะทุกคน
ปากเซเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่โรงแรมเลยพี่น้องโรงแรม
แม่แม่น
อยู่เมืองสิงห์เนาะ
คือมาฮอดเนาะทุกคน
สิพา พี่น้องไปเบิ่งเนาะรูปร่างหน้าตาแต่แต่ละคนอาจสิบ่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนว่าบ่เคยออกคลิปนำเนาะแต่ว่าเคยเห็นหน้าไปยามกันมาแล้วพี่น้องก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ที่ห้องแถวพี่น้องเดี๋ยวสิพา
แม่แม่น แม่แม่น กะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งพ่อฮักอยู่เอส
แม่น
เอ เนาะทุกคน
ตัวเป็นๆเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตัวจริงเนาะก็สิเบิ่งสิได้ไปเบิ่งเนาะคลิปนี้อาจสิเป็นคลิปที่แบบว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะเป็นบุคคลที่ที่คนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือ
แม่แม่แม่ โอเค ทุกคน
support มาตลอดพี่น้อง
แม่แม่โอเค
โอเคไปเบิ่งนำกันเลย
นี่ทุกคนกลับไปโรงแรมนี่เนาะทุกคน นี่บรรยากาศพร้อมๆกะประมาณนี้เนาะทุกคนโรงแรมกะใหญ่เติบเนาะทุกคนนี่แบบสไตล์จีนเลยทุกคน เจ้าของนี่เป็นคนจีนเนาะทุกคนเออ
โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดที่โรงแรมเสิร์ชชื่อตึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นคือมาสองแสนเนาะทุกคน
ก็อยู่ที่ อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์สิลงไปชั้นสองเพราะเพิ่นพักอยู่ชั้นสองพี่น้อง
อยู่ชั้นสองเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟก่อนเดี๋ยวเก็บของมาทุกคนเดี๋ยวไปเล่นกีฬาเนาะเดี๋ยวจะพาไปเปิดพ่อฮักจาก
นี่
ยู เอส เอ ก่อนเนาะทุกคน
ยู เอส เอเนาะเสิร์ชก็พาลูกค้าจากปากเซมานำเลยพี่น้อง
นี่คือมาสองแสนคือพอนี่มานอนอยู่นี่มีประมาณสองคืนสามมื้อเนาะทุกคน
นั่นก็
เอาแล้วนะ
นี่ก็มี Wi-Fi พี่น้องนี่
แม่น
ที่นี่ก็มี Wi-Fi นะกดกระดิ่งก่อน
เอ้าเนาะรับเงินแล้ว
ฮัลโหล
โอ้
สบายดี
สบายดีบ่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แนะนำตัวได้
สบายดี อันนี้ก็คือ
ใส่คลิป
น้องก้องเด้อเนาะชื่อก้องอายุสิบห้าปีเด้อเนาะ
โอ้ยนะ
อยู่อยู่เมืองคงพี่น้อง
โอ้สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี นอนอยู่มาเป็นจังไดพอ
มีบ่
เดินทางมาเมื่อยบ่
เมื่อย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 สบายดีสบายดี
สิมาอยู่นี่จะคือบ่
สองคืน
สองคืน
สองคืนสามมื้อเนาะพ่อเนาะ
อืมสามมื้อ
เอ
อืม
อ
มาเล่นน้ำลูก
มื้อคือมื้อคือ
อืม
ก็ได้กลับแล้วเนาะทุกคน
ที่สิบเอ็ดใช่เก้าแมน
อ่าคืนนี้นี่สิพาพอไปหลีเสาพอเออ
ตายแล้วเป็น
เจ้านี้ต้องพากับพาผู้สาวมาแล้วนี่มาแรงนี่พี่น้อง
<laughs>
มาแรงนี่ให้จะพาผู้สาวกับว่าได้พอจะพาไปไปตูดมาแรง
ไม่โดน
แม่นบอก
ครับ
อยากตูดนะพี่น้องเขาว่าเขาอยากตูดนะเนาะ
แต่ว่าเจ้าสิอยู่ฝั่ง
เฝ้าน้องนะได้เฝ้าน้อง
อาไปสิเข้าน้องซั่นเด้อ
ถามบ่ครับว่าแพ้นี้บ่มาเนาะพ่อเนาะ
นี่เผาน้อง ขึ้นมันจะไป
ซ้ำนี่
เออ
ขึ้นมันไป
ไกลหลายทุกคนสบายดี
สิเข้าน้อง
จากปากเซ
ไปดิ มาจาก
อืม
มาฮอดอยู่เมืองซีก็ไกลเติบเนาะหนึ่งพันกิโลแม่นบ่
ปากเซ จากใต้มาฮอดสุดเหนือ
หนึ่งพันกิโลเนาะทุกคน
ใต้ใต้ฮอดเหนืออืม
แม่แม่ครับบ่ว่าแพ้นี้บ่มาดอกทุกคน
อ่าฮะแม่นละแม่นละ
เมื่อย
แม่นไผแม่นไผนี่
หลาน
เพิ่นมาเพิ่นเนาะ
เพิ่น
แล้วพอน่ะพอสิกลับอเมริกานี่วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่พ่อ
อ่า แม่นแหละวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อืมเป็นจั่งใดอยู่เมืองสิงห์บรรยากาศเป็นจั่งใด
เย็นหนาวครับ
ยังบ่ได้สัมผัสตอนเช้าจ้ะ
สาวหลาย
บ่
ยังบ่ได้สัมผัสพรุ่งนี้ต้อง
เออ
นั่นแหละ <laughs> มาถึงตอนนั้นแล้ว
เออ
มื้อเช้านี่น้ำหมอกนี่หลายเลยพ่อ
อืม
ต้องเบิ่งละ
ครับแหละ
เป็นจั่งใดมาเมืองสิงห์ครั้งแรก
โอ้ยหนาวหนาวหนาวไอ้หลีแต่เมื่อยมันก็บ่เมื่อยเนาะแต่
เมื่อยตั้งแต่ตอนมา
เพิ่นนั้นเพิ่นมาหอบแบบว่ามาหอบเครื่องทางแล้วเพิ่นหักออกมาเลย พี่น้อง
มาแล้วเลย
เนาะกะขนาดตอนตอนมาแต่วิทย์เนาะขนาดตอนขึ้นรถมาแต่วิทย์ก็เพิ่นแบบเพิ่นเป็นคนแพ้รถหั้นนะ
แพ้รถ
แม่น
แพ้ทาง
ทาง
มาฮอดเมืองสิ
แพ้ทางเมืองสิงห์พี่น้อง
ปุ๊บแล้วก็ ไปกินข้าวซอย
ทางเมืองทางเมืองสิงห์นี่มันไกลเกินไปพี่น้องเลยซ้ำโคตรจะสิงูสินะ
งกไปงกมา
ให้แค่บรรยายได้พี่น้อง
มันก็ขับรถไปนอนแล้วเขาโค้งไม่บอกเขาขับไว
อยากรู้อยากรู้มาเองเมืองสิงห์เป็นจังไงต้องลอง
ขี่รถขี่รถมากอะ
อันนี้ ตั้ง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 นี่เดี๋ยวเป็นไงความรู้สึก
บ่เป็นหยัง
เมื่อย
ขี่รถตั้งสองชั่วโมงไป
บ่เมาลงแม่นบ่พ่อ
เออเมื่อย
อันนี้อันนี้แพ้ทางมาแล้ว
บ่เป็นหยัง
มื้อวานนี้พระบาทเนาะ
นี่ดิเจ้าตัวน้อยนี่เป็นไง
เออ
เมื่อน้องมาทางเลย
สิพาไปหลีสาวเลยไป
เออ
อ่ะ
มาแรงจะต้องต้องพาไปบ้านหลีน้ำผู้สาวมาแรงเขาอยากโดดมาแรงนี่
ไปบ่ ฮะไปอ่ะเออเดี๋ยวสิพาไปหลีสาว
ตีนลูกคือเย็นแท้
หนาวอีหลีตอนนี้ก็ได้
หนาวเนาะ
แม่
อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ได้พี่น้องนะ
บ่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ได้เปิดแอร์ก็ยังหนาวเนาะถ้าไปเปิดแอร์ตอนเช้านี่มื้อตอนเช้านี่สิสร้างความแบบบรรยากาศยามเช้าๆนี่
เนี่ย โอ้หนาวแฮง
ถ้าว่ามันหนาวมื้อนี่
นี่ แอร์ยังปิดอยู่พัดลมไม่ได้เปิด
โอ้
เออ
อันนี้
ตอนนี้ยังหนาวเกือบลุกแล้วพี่น้อง
กันหนาวนี่
อันนี้ยังจมมันหนาวอยู่เลยไม่ได้เปิด
คิงเลย
มาเมืองสิงห์สิบ่ได้ผู้สาวเมือบ่เนาะ
มาเมืองสิงห์ต้องได้ต้องได้ต้องได้ผู้สาวเมืองพี่น้องเลยเนาะเราต้องหาผู้ เนาะก็ต้องเอาเมียไปผากเมีย
มาเมียเอาลูกไผ่ไปฝากแม่
ฝากแม่ไม่เอา
เอาไปไปฝากแม่
ไปลุงไปไปฝากแม่ กลับมาลุงไปไปฝากแม่
โอ้ยได้เซมและบอกเขาซอยมึงสิง
เอาลูก
ซิมแล้ว
ซิมแล้ว
แซ่บ แซ่บหลาย
พอปุ๊บกับพาไปกินข้าวซอย
อันนี้ของเด็ดจากเมืองสิงห์เป็นอันนี้เป็นสูตรกำเนิดเลยเป็นบทกำเนิดเมืองสิงห์ข้าวซอย
ขาขาห้างกับเจ้าบักลายเนาะ
แม่
เวียงจันทน์นี่ผมมีไหมนะพ่ออยู่ปากเซผมมี
บ่บ่เห็นได้ปักเซบ่เห็นมี
แม่
ปักเซนี่แต่ข้าวเปียกกับเฝอ
เฝอ
อยู่รถนำท่ากับว่าแซ่บคือเมืองสีได้พ่อ
ว่า
ข้าวซอยนี่
โอ้ คักคักแซ่บหลาย แซ่บหลาย
บรรยากาศกับเบิร์ด
เอ้ย
มันอยู่สร้างสองเลยเนาะ นี่บรรยากาศตอนเย็นๆอันนี้ใกล้สิตกตะเวนสิตกดินแล้วเนาะ
จิตตื้อเนาะทุกคน
ตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว
โคนตอนแรงเดี๋ยวผมจะพาไปตู้
อันนี้น้องสาวคนนี้
เอ้ย
เอ้ย
บ่แม่น
เจ้า
บ่แม่นอยู่บ้านเดียวกันคนละบ้านอยู่คนละบ้าน
โอ้
ท่านไม่อยากพอเพราะว่าอยากอยากอยากเขา
ฮะ
อยากเขาอยากมาเห็นพร้อม
โอ้
เดี๋ยวตาชิรีวิวห้องไปพร้อมเลยพี่น้องนะเดี๋ยวมาทีแล้ว วันนี้ไปซอกสาว เพราะว่าอยากได้สาวกับเพื่อนมันนะ
เปิดไปโทรศัพท์ผู้เบ้าอย่างกัน
อันนี้อันนี้ว่าอย่าอย่าได้อย่าได้ลูกไผ่ไปฝากแม่นี่จะไปซอกสาวแล้วกันนี่
อ๋อคอยถ้าคอยถ้าคอยคอยมีเมียแล้ว
เดี๋ยวไปเจอ
โอเคโอเค
นี่พี่น้องเอ้
อัน
นี่
โอ้จะหมดเดี๋ยวหรอ
เด็ดหน่อยอันนี้อันนี้อายุจักปีแล้วพ่อ
เก่า
เก้าปีโอ้ได้มันรีเมืองสีแล้ว เอาลูกไผ่ไปฝากแม่ที่ เดี๋ยวสิไปซ่องให้
ยังน้อยอยู่
ฮะสิเอาอ่ะ เอาผู้สาวเตี้ยๆบ่
เอาไปพ่อซะ
จะได้เอาเอาผู้สาวเตี้ยๆบ่
สิเอาคือไอ้สิละ
เอาลูกสะใภ้ไปฝากแม่อยู่ฝากเซเออ
เที่ยวคือไอ้มันอ่ะ
อืม เป็นจะได้
น้อง
เป็นจะได้ความรู้สึก
หลาน
ได้ได้มันอยู่เมืองสีนี่ ฮะดีใจบ่ ดีใจบ่
ปีแล้วนี่
ดีใจบ่
สมปีย่าน
น้องปีแล้ว
ดีใจบ่
มาพี่
มื้อไหนนี้มี
มาหาพ่อ
ไป
มาหาพ่อไป
ใส่ไม้ติ
เอาซอยอยู่ขายดิ
บ่จะถ่ายคลิปเจ้าเหรอจะคือบ่ใส่ไม้ฮะ ใส่ไม้อะ คักเลย
บ่เย็นตีนเหรอลูก
บ่หุ่นมกใส่
มันเป็นไม้เดี๋ยวมันเป็นไม้แบบ
ตู้ไว้
จะคือบ่ใส่
มาหาปูไว้
ย่าน
ใส่ใส่ใส่คักอยู่เลย
เอานี่นะ
มันก็ไม้ไปแล้วมันใส่คักอยู่เลย คักอยู่เลย
อันเนี้ย
แม่
เป็นจะได้
มันมีอีกอัน
เปิดไฟ
อันหนึ่งเลยแม่ มันก็มันก็ใส่ดีเลย
ทุกคน กับประมาณนี้เนาะมีห้องกับประมาณนี้เนาะทุกคน เนี่ยเด็ดหน่อยวันนี้ดีใจแฮเนาะ
คอยข้าเบียร์อีหยังโอ้
ฮะ ดีใจแฮ น้องก็สิมานำนะ
แนวนี้
ฮะสิมาเบอร์อะ
ทัน
สิไปเบอร์นะเอ
ไปไหน
อ
อีก
เออทุกคน
ไปเลย
นะคะสวย
ก็คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปเพียงส่ำนี้เลย
กะ อืม
อ่าผม บอก
แม่แม่ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ
เพิ่นบอกว่าต้องได้มาด้วยตัวเองจังสิฮู้ว่ามันเป็นแนวใด
แม่
บรรยากาศเป็น
แต่แต่ก็มาซื้อตอนมาป้า
เออบ่เห็นเอ๊ะบ่ดามนี่
มันยากอะไรนะทางงานอยู่แต่ว่ามันทางโค้งนะพี่น้อง
แม่
เนาะแต่ก็มาครั้งครั้งแรกในชีวิตเลยที่มา
แม่
บอกก็บอกคิดได้ว่าเนาะว่าจะได้มาหาอ้ายเพิ่นพี่น้องก็เคยลงโทรศัพท์นำกันอยู่เนาะตอนฟอเพิ่นลงตอนตอนจะจะไปหาอยู่เวียงนั่นแหละ
อืม แม่
ก็เลยว่าเออ ก็เลยอยากมาหาหานะเนาะพี่น้อง แต่สาก็แป้งกันอะไรพี่น้องเนาะ
โอเค
แม่แม่อยู่ไสก็ฮัก
แพงกันนะแพงกัน
โดย
แพ้กัน
แป้งกัน
โอเคมื้อนี้ก็ลาไปส่ำนี้แหละบ๊ายบาย
ถ้าใคร
บาย
สบายดี
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ โอเคสบายดีเอาสบายดีก่อนนะ เออมองให้แม่
สบายดี
อืม